มาดูต่อกันที่ข้อที่ 4 ข้อที่ 4 โจทย์บอกว่า ถ้า x กับ y เนี่ยเป็นจำนวนจริงที่สอดคล้องกับระบบสมการนะ อันแรกเป็นสมการ exponential ใช่ปะเป็น2กำลัง x เท่ากับ8คูณ2กำลัง y แล้วก็อีกสมการหนึ่งเป็นสมการเส้นตรงก็คือ 2x บวก y เท่ากับ 6 เราจะเห็นว่า 2 สมการนี้มีตัวแปร 2 ตัวก็คือเป็น x กับ y เพราะงั้นถ้ายังจำได้ 2 สมการ 2 ตัวแปรแก้ได้แน่ๆใช่ปะ โจทย์ถามว่า ค่าของ2คูณ3ยกกำลัง x บวกกับ4คูณ3ยกกำลังลบ y เนี่ย มีค่า ตรงกับข้อใด เราจะเห็นว่าโจทย์ประเภทนี้เนี่ยมันจะมีอยู่2แนวทางใช่ปะแนวทางแรกอ่ะก็คือหา x กับหา y ออกมาเลยแล้วก็เอาไปแทนในสิ่งที่โจทย์ถาม กับแบบที่2คือพยายามจัดรูปยังไงก็ได้ให้มันไปตรงกับสิ่งที่โจทย์ถามแต่ในเมื่อข้อนี้เนี่ยเขาให้มา2สมการ2ตัวแปรอยู่แล้ว ก็ชัดเจนเลยใช่ปะเราก็แค่ทำการ แก้สมการ หาค่า x กับ y สิจริงปะ แล้วหลังจากนั้นก็ไปทำการแทนค่าเท่านั้นเอง หลังจากนั้นก็แทนค่า2คูณ3ยกกำลัง x บวกกับ4คูณ3ยกกำลังลบ y ว่ามีค่าเท่าไหร่ก็จบแล้ว จริงไหมโจทย์บางข้อเนี่ย ดีตรงที่ว่าวิเคราะห์ง่ายอย่างโจทย์ข้อนี้ถือว่าวิเคราะห์ง่ายใช่ปะเห็นปุ๊บรู้เลยว่าฉันก็แค่ไปแก้สมการเท่านั้นก็พอ ไปแก้สมการหา x กับ y ก็พอแล้วก็แทนค่าก็จบ แต่ความยากอ่ะของโจทย์หลายๆข้อคือรู้นะว่าแก้สมการแต่ไม่รู้ว่าแก้ยังไงดี อ่ะมาดูที่อันแรก ดูอันแรก อันที่หนึ่ง เราก็บอกว่าจาก2ยกกำลัง x เท่ากับ8คูณกับ2ยกกำลัง y ให้สังเกตว่า1สมการมี2ตัวแปรก็แปลว่าเราต้องแก้ระบบสมการจริงป่ะ2สมการ2ตัวแปร อันแรกเป็นสมการ exponential เราจะเห็นว่ามันมีอยู่กี่ก้อน2ก้อน2ก้อน ถ้ามี2ก้อนแบบนี้ หลักการง่ายๆเลยก็คือพยายามทำให้มันเป็นฐานเดียวกัน ก็เป็น2ยกกำลัง x มีค่าเท่ากับ8ก็คือ2ยกกำลัง3คูณกับ2ยกกำลัง y ซ้ายมือทำอะไรไม่ได้ถูกป่ะซ้ายมือทำอะไรไม่ได้ขวามือฐานเหมือนกันคูณกันก็เอากำลังมาบวกกัน ก็จะเป็น2ยกกำลัง3บวก y หรือก็คือ2ยกกำลัง y บวก3นั่นเอง แต่ป่ะจากตรงนี้เราจะรู้ว่า ถ้าฐานเนี่ยมันเท่ากัน ใช่ไหมเราก็จะได้ว่า กำลังก็ต้องเท่ากัน เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ว่า x เนี่ยมีค่าเท่ากับ y บวกด้วย3การแก้สมการหลักๆเนี่ยพื้นฐานก็จะมี2อันก็คือเป็นแทนค่าตัวแปรกับ กำจัดตัวแปร ก็ สมการที่2เนี่ยเห็นไหม สมการที่2มันเป็น 2x บวก y เท่ากับ6เราอาจจะทำแบบแทนค่าตัวแปรไปเลยก็ได้นะ ก็ให้อันนี้เป็นสมการที่1แล้วก็อันที่2จาก 2x บวก y มีค่าเท่ากับ6คือเราก็ใช้การแทนค่าตัวแปรเลยละกัน เราก็ทำการแทนค่า x เท่ากับ y บวก3ในสมการที่2แบบนี้ อ่ะ น่าจะพอแทนค่าเป็นนะ แทนค่า x ด้วย y บวก3ลงไปในสมการที่2ก็จะกลายเป็น2คูณกับ x ใช่ไหมแต่ x เนี่ยมันคือ y บวก3ก็เป็น2คูณ y บวก3แล้วก็บวก y มีค่าเท่ากับ6สิ่งที่เราอยากได้ตรงนี้ก็คืออยากได้ y และสมการเหลือตัวแปรเดียว ก็กระจาย2เข้าไปใช่ไหมเป็น 2y บวกกับ6บวกกับ y มีค่าเท่ากับ6เพราะฉะนั้น 2y บวกกับ y ได้ 3y ย้าย6เอาไปลบฝั่งขวา6ลบ6กลายเป็น0เพราะฉะนั้นก็เลยได้ y มีค่าเท่ากับ0ส่วน3นั่นก็คือ3นั่นเอง ได้มาแล้วนะ1คำตอบใช่ไหมก็ใกล้จบแล้ว หลังจากนั้นขั้นตอนต่อมาก็คือแทนตรงนี้ละกันข้างๆเราก็ทำการแทน y ในสมการที่1ก็เป็น x มีค่าเท่ากับ y y คือเท่าไหร่แทน y เท่ากับ3ก็จะเป็น3บวก3ใช่ไหมก็จะได้ x มีค่าเท่ากับ6นั่นเอง ตอนนี้ได้ข้อมูลครบทั้ง2ตัวแล้วนะ ก็คือ x y เป็น0ไม่ใช่เหรอเขียน3เฉยเลยเกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้วเมื่อกี้ไม่รู้พูดถูกหรือพูดผิดแต่น่าจะได้0นะแต่ดันไปเผลอเขียนเป็น3แล้วก็พอเป็น0ปุ๊บตรงนี้ก็ต้อง0ดิเกือบแล้วตาลายเพราะงั้นก็จะได้ x มีค่าเท่ากับ3โอเคครบแล้วนะเพื่อความชัวร์เพื่อความชัวร์ไหนลองแทนสิ x เป็น3 y เป็น0 x เป็น3 y เป็น0สมการที่1จริงสมการที่2 x เป็น3 y เป็น0ก็โอเคจริงเพราะงั้นถูกทั้งคู่ใช้ได้ดีนะเกือบตกมาตายเพราะฉะนั้นทำการแทนค่าจากโจทย์ใช่ปะเขาอยากรู้2คูณ3กำลัง x บวกกับ4คูณ3กำลังลบ y จะมีค่าเท่าไหร่เราก็ทำการแทนค่าเลยนะก็แทนค่าเป็น x มีค่าเป็น3ใช่ไหมบวกกับ y ที่มีค่าเป็น0แบบนี้3ยกกำลัง3มีค่าเท่ากับ27 27คูณ2ได้54 3กำลังลบ0ก็คือ3กำลัง0ก็มีค่าเท่ากัน1ก็1คูณกับ4ก็ได้4เพราะงั้นคำตอบของข้อนี้ก็เลยตอบเป็น58นั่นเองจบละข้อนี้ถือว่าไม่ยากเลยนะคือถ้าเราสังเกตสมการที่1เนี่ยถ้าสมการที่1เนี่ยเป็นสมการเส้นตรงธรรมดาเนี่ยเราก็บอกอุ้ยนี่มันเหมือนโจทย์ม.3 เลยนะเหมือนโจทย์ม.ต้นเลยใช่ปะข้อนี้เหมือนโจทย์ม.ต้นเลยนะถ้าไม่นับความรู้เรื่องการแก้สมการที่มันเป็น exponential เนี่ยข้อนี้ก็คือม.ต้นดีๆนั่นเอง ถือว่าโจทย์ข้อนี้ไม่ยากมากถือว่าใจดี โอเคเพราะงั้นข้อนี้คำตอบก็คือ58นั่นเองตอบข้อที่3โอเคไปต่อกันที่ข้อที่5กัน